กับผมขอถามข้อข้องใจในอารมณ์กรรมฐานที่ติดมานานแล้วสภาวะที่ว่าง นี่จะมีสภาพเปลี่ยนแปลงหรือไม่ลายมือสวยสวย หรือว่าอยู่ในสภาวะเดิมคือว่างอยู่ชั่วขณะเมื่อมีสัญญาอัตตาก็มีเหมือนเดิม เวทนาก็มีเหมือนเดิมก็ให้อาจารย์อธิบายเพื่ออนุเคราะห์อันหนึ่งว่างแต่เห็นลมหายใจ และจะอยู่อย่างนี้นานไหมบางครั้งนั่งสมาธิกายนิ่งแต่จิตยังวิ่งไม่ยอมหยุดไม่ทราบว่าเพราะอะไรสามเวลานอนจิตที่จะไปสู่ความหลับผมรู้อยู่ว่าจะฝันจะดึงกลับมาก็ไม่กลับบางครั้งดึงกลับมาได้ชั่วครู่ก็กลับไปสู่ความฝันอย่างเดิมผมเป็นมาสองปีแล้วมาถามบางสำนักท่านก็บอก ให้ดูไปเรื่อยๆอย่าขาดสติผมก็ทำแต่ยังไม่หายขอกราบอาจารย์ช่วยบอกทางทำให้ถูกต้องตามสัมมาปฏิบัติด้วยขอนมัสการพระอาจารย์เป็นนาถะ สภาวะที่ว่างนี้มีมีมีอยู่วันวันหนึ่งก็มีคนธรรมดาก็มีอยู่แต่ไม่ได้ดูมันก็เลยไม่รู้ไม่เห็น ยังมีถ้อยคำที่เราสวดว่า ยะถาวิมุตตังจิตตังปจเวคติพิจารณาตามจิต ที่หลุดพ้นถ้ามันว่างแล้วมันก็หลุดพ้นไปในขณะหนึ่งมันก็กลับคืนมามันเป็นอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้ามักจะเรียกลักษณะเช่นนี้ว่าสมยายิกะ สมยายิกะ นิพพานนิพพานอยู่ชั่วสมัยชั่วขณะชั่วขณะคณิกะนิพพานมันก็เป็นได้ ทีนี้บางทีมันเป็นความว่างเพราะสมาธิ เมื่อเราดูไปดูไปจิตมันสงบมันไม่โหยหิวหาอารมณ์ใดๆ มันก็ว่าง ในขณะที่มันว่างเนี่ยมันไม่เป็นสุขและมันก็ไม่เป็นทุกข์มันอยู่ในระหว่างกลางๆเรียกว่าอทุกขะมทุกขะตรงนี้ดูยากดูยากถ้าจะบอกว่าอทุกขังมะทุกขังสันตังอทักขินังอนิจจโต พึงเห็นความไม่สุขไม่ทุกข์ตรงนี้เหมือนว่างๆนี้ว่ามันเป็นของละเอียดนั้นไม่เที่ยงตามเห็นความไม่เที่ยงของมันในนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าสักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปนั่นคือความไม่เที่ยงก็ให้เห็นความไม่เที่ยงอยู่ในความว่างนั้นมันจะเปลี่ยนไป ก็จะมีสัญญามีอัตตาเหมือนเดิมก็ดูอย่างนี้ก็จะเห็นความไม่เที่ยงเมื่อเห็นความไม่เที่ยงมากๆจิตใจก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงไปตามๆกันก็จะเกิดความไม่สนใจในสิ่งใด เพราะทุกสิ่งมันไม่เที่ยงก็จะเกิดอนิมิตตะขึ้นมาไม่สนใจอันนั้นก็ไม่เที่ยงอันนี้ก็ไม่เที่ยงแม้แต่จิตของเราเคยว่างๆก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนี่คือลักษณะแก้ไขให้เห็นความว่างนั้นมันจะมีความไม่เที่ยงอยู่ในนั้นเพราะว่างอันนี้ไม่ใช่ว่างแบบที่ท่านพูดถึงว่าสุญญโตโลโกอเวคสุข มันเป็นว่างของสมาธิสมถะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นอทุกขมสุขเวทนา ทีนี้ เมื่อเห็นลมหายใจอยู่ อยู่อย่างนี้ ว่างแต่เห็นลมหายใจและจะอยู่อย่างนี้นานไหม เป็นธรรมดาอันเดียวกันดังที่กล่าวมาแล้ว มันเป็นชั่วขณะเราก็ดูพอมันเปลี่ยนไปก็รู้ว่ามันเปลี่ยนไปมันไม่เที่ยง บางครั้งนั่งสมาธิกายนิ่งแต่จิตก็วิ่งไม่ชอบหยุดไม่ทราบว่าเพราะอะไรเป็นธรรมดาของจิตไม่ใช่คนตาย มันจะวิ่งไปไหนก็ช่างหัวมันเรารับรู้รับทราบเดี๋ยวมันก็กลับคืนมามันเป็นธรรมดาเหมือนหู หูไม่หนวกได้ยินหมดทั้งเสียงตาไม่บอดไม่ดูก็เห็นขอให้ลืมไว้ จิตของคนในเมื่อยังไม่เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิอยู่ภายนอกนี่มันก็ธรรมดาเพราะเหตุนั้น ลักษณะทั้งหมดดังกล่าวมานี้ กายมันนิ่งได้จิตยังวิ่งแล้วก็ตั้งสติให้เป็นเรดาร์คอยรู้จักการเคลื่อนไหวของมันธรรมดาธรรมดา เวลานอนจิตไปสู่ความฝันพอรู้อยู่ว่ามันฝันดึงกลับมาก็ไม่กลับบางครั้งก็ดึงกลับมาได้ชั่วครู่กลับไปสู่ความฝันอย่างเดิมเป็นมาสองปีแล้ว อันนี้ มันเรามีสติ ไม่พอบางทีมีสติพอสัมปชัญญะไม่พอ ทีนี้วิธีแก้อันนี้อย่าให้จิตเข้าไปภายใน แล้วก็อย่าให้มันล่องลอยไปภายนอกระวังอยู่ตรงกลางๆเขาเรียกว่าพหิทาจัสสะวิญญาณังอะ อัจฉตังอสันติทัง อย่าให้จิตนี้วิ่งออกไปภายนอกแล้วก็อย่าให้จิตนี้เข้าไปสงบอยู่ภายใน ให้อยู่ระหว่างกลางๆรับรู้รับทราบรับรู้รับทราบถ้าปล่อยปั๊บมันเข้าไปข้างในพอเข้าไปข้างในขันธ์ชั้นในก็ปรุงก็ทำงานกันต่ออีกพอออกมาข้างนอกก็ฟุ้งไปกับขันธ์ภายนอกอีกเพราะนั้นท่านให้อยู่ตรงกลางจึงบอกว่าพหิทาจัสสะวิญญาณัง ไม่ให้มันออกไปภายนอกพหิทาพหิทาภายนอกกับความรับรู้ภายนอก อัจฉตังอสันทิตังไม่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ภายใน หลังจากนั้นมันจะไม่สะดุ้งเพราะความไม่ยึดมั่นทั้งภายนอกทั้งภายในระวังอยู่กลางๆส่วนมากมันลิบเข้าไปภายในมันก็ไปฝันต่อ อย่างนี้ระวังให้ดีนะคอยไปจับดูคืนนี้เอาผ่านไป